จอ Android พร้อมปลั๊กตรงรุ่น ไม่ต้องต่อสายไฟ สะดวกในการติดตั้ง
เพลงไม่มีลิขสิทธิ์
อาทิเช่นการใช้งานคำสั่งเสียงบน YouTube หรือจะเป็นคำสั่งเสียงใน Google Map
เซ็นทรัลพระราม 2
มีโหมด Picture in Picture ไม่เกะกะหน้าจอ รุ่นที่ท่านเห็นอยู่นี้คือแรม 4 จิก ROM 64 จิก แบ่ง 2 หน้าจอทำงานได้อย่างไหลลื่น รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto
สนามหลวง
หรือโหมดสะท้อนหน้าจอ Mirror Link แบบไร้สายและแบบมีสายได้เป็นอย่างดี รองรับปุ่มควบคุมจากพวงมาลัย รองรับบลูทูธ จะโทรออกหรือรับสายก็สะดวกสบาย ปรับแต่ง DSP ได้อย่างอิสระ รวมทั้งตั้งค่า Time Alignment มี FM สามารถตั้งค่าสถานีได้ ส่วนกล้องมองหลัง รองรับกล้องที่มีความคมชัดระดับสูง รองรับกล้องรอบคัน หลากหลายสเปค หลากหลายแบรนด์ สอบถามเพิ่มเติมทางช่องทางแชทที่อยู่ด้านบนได้เลยนะครับ